สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยมายก็จะมาเริ่มทำคลิปราศีต่อนะคะ ในคลิปนี้อยู่ที่ชาวราศีสิงห์นะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ คนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลย ชาวราศีสิงห์ขอดู energy คุณค่ะ ขอดู energy ของพวกคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค สี่เหรียญ Two Pentacles 10 ดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็9ถ้วย โอเค บางท่าน นะคะ ต้องบอกบางท่านในช่วงเอจี้ที่ผ่านมานะคะ คนโสดเนี่ย รู้สึกว่าคุณมีความสับสนนะคะ มีความสับสน มีความ หวาดระแวงนะคะ กับ ช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะมีคนที่เคย มีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการพูดคุย การมีโมเมนต์ในช่วงหนึ่งแล้วคุณ อารมณ์เหมือนคุณน่ะโดนหลอก นะคะ จากหน้าไพ่เหมือนกับว่า เหมือนจะเป็นโอกาสที่ดีเข้ามากับคนคนนี้ แต่ ไปไปมามาเนี่ยมันไปรับรู้หรือไปเห็นอะไรความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เกือบจะให้ใจเขาไปแล้วไง แต่แบบ มันแย่อะ มันแบดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกไม่ได้จะมา แคร์อะไรมากหรือสนใจนะคะ ซึ่งคุณเนี่ย ภายนอกนะคะ ภายนอกคุณก็ทำเป็นไม่สนใจเหมือนกัน ทำเป็นคนโสดหลั่นล้าไปเหมือนเดิม นะคะ แต่ลึกๆเนี่ย คุณก็ยังมีความรู้สึก มันกึ่งจะแบบ เหมือนพยายามทิ้งไว้ข้างหลังอะแต่มันก็ยังติดอยู่ที่หลังคุณ มันเป็นความกลัว มันเป็นความผิดหวังที่ เหมือนเกือบจะเทใจให้เขาอะ บางคนเนี่ยเคยยกใจให้ไปแล้วอะแต่แบบ แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาไม่นานเนาะแต่คุณมีความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เหมือนเจอคนไม่โปร่งใสนะคะ เป็น เข้ามาให้ความหวังเราอารมณ์นั้นแหละเข้ามาให้ความหวังเรา นะคะ แต่พอเข้ามาให้ความหวังเราเยอะพอเรากลับจะมีใจเริ่มมีใจเยอะ ก็กลายเป็นว่าไม่จริงจังกลายเป็นว่าผิวเผินกลายเป็นว่า ไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงนะคะ ซึ่งคุณเองก็พยายามทำตัวให้เข้มแข็ง นะก็พยายาม ปรับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ พยายามไม่สนใจพยายามไป คือภายนอกพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นไรแต่คุณน่ะเป็นข้างในนะคะอันนี้จากที่เห็นนะ คือยังมีความเจ็บมากอยู่ใน ความรู้สึกนะคะ King of Pentacles ค่ะในเดือนพฤษภาจะเป็นอย่างไรคะ The Fools Death สามเหรียญ แปดเหรียญโอ้โห ในเดือนพฤษภาคุณจะ เปลี่ยน energy ตัวเองนะคะชาวราศีสิงห์คนโสด คุณจะทำตัวมีอิสระมากกว่านี้นะคะแล้วก็ ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ก็ ปล่อยนะคะเดทเนี่ยก็คือปล่อยให้มัน มอดไหม้ไปนะคะในความรู้สึก ในคนองุ่นที่คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะคะ คุณพยายามจะจบกับความเจ็บปวดที่ยังค้างคาอยู่ในใจคุณแหละ คุณจะพยายามที่ไปโฟกัสในเรื่องการเงินมากนะคะ การทำงานหาเงินเนี่ย นะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือว่า ค้นคว้า หนักหน่วงในการทำงานการหาเงินสร้างเงินอะไรเงี้ยคุณจะเปลี่ยน นะคะ มันจะดีขึ้นค่ะในเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอดูค่ะ Romance Angel New Love ขึ้นค่ะ A new person strike your romantic feeling นะคะ Give your relationship a chance โอเค separation Romance Angel มาบอกงี้ค่ะ คุณมีรักครั้งใหม่แน่นอนนะ แล้วพอมาถึงเนี่ย คุณควรจะเปิดโอกาสมอบความสัมพันธ์ให้เขาด้วย เพราะ New Love เนี่ย ก็คือเป็นรักครั้งใหม่ คำว่า new ก็คือใหม่ New Love มันจะไม่ใช่รักเหมือนครั้งเก่าๆ หรือคนเก่าๆที่คุณเนี่ยเคย มีอดีตที่ไม่ดีเนาะ มีความทรงจำที่ไม่ดี นะคะ แต่ยังไม่เจอไง separation มันอยู่ในช่วง ตำแหน่งอนาคต คือเขาคนกับเขาเนี่ยยังไม่เจอกันหรอก จะต้องมาเจอกันในอนาคตนะคะ ช่วงเวลาเนี่ยคุณจะต้องอยู่กับตัวเองไปก่อนสักพักหนึ่งเลยนะคะ ชาวราศีคนโสด ชาวราศีสิงห์คนโสดนะ ฉันเก็บไพ่ไปแล้วเบอร์ ขอ ลัคนาราศีค่ะที่จะเป็น New Love ให้กับคุณนะคะ ราศีสิงห์ด้วยกันค่ะก็มีแล้วก็ Sagittarius ราศีธนูค่ะ Aquarius ราศีกุมนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะค่ะมาต่อกันที่สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ ขอดูคุณและคู่ของคุณหน่อยช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณและคู่ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง <coughs> ในช่วงที่ผ่านมา โอ้10 ดาบ10 เหรียญ King of Pentacles Hierophant ห้าถ้วย โอเค โอเคค่ะ ในความสัมพันธ์ คุณและเขานะคะ ชาวราศีสิงห์ความคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่า คุณและเขาน่าจะได้มีการพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ประสบการณ์ในชีวิตของคุณหรือเขานะคะ ที่ผ่านมา แล้วก็เหมือนมันได้เกิดการแชร์กันนะคะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มากขึ้นนะ เหมือนเขาก็มาช่วยดึงคุณ จากการเจ็บปวดในอดีต คุณก็ไปช่วยดึงเขาจากการเจ็บปวดในอดีต ให้มันผ่านกันนะคะ แล้วก็ มันมีความรู้สึกมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่า มีช่วงเวลาอะไรกันมากมาย แต่การคุยการปรึกษากันเนี่ย มีอยู่สม่ำเสมอนะคะ ค่อนข้างอยู่ใน เป็นเส้นนิ่งอะค่ะ ในตัวความสัมพันธ์ในความรู้สึกนี้ นะ เป็นเส้นนิ่งมีความมั่นคง แต่จะไม่ได้แบบมีความรู้สึก อุ๊ยตื่นเต้นเร้าใจ จับทางยากอะไรเงี้ย จะไม่มีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ นะคะ จากหน้าไพ่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ขอดูลัคนาไม่ใช่ลัคนา <laughs> มึนอีกแล้วนะคะ ขอดูช่วงเดือนพฤษภานะคะ คุณและเขาจะเป็นยังไงกันต่อไป สี่ดาบ Queen of Cups Justice The World มาไพ่ออกเร็วมากเลยอะ ว้าว The Fools โอเคค่ะ พฤษภานะมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นะเป็นรูปธรรมมากขึ้นจากที่นิ่งๆเนี่ย คือน่าจะคิดไม่ตกอะว่าจะเอาไงดีกับความสัมพันธ์ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาหรือทั้งคู่นะคะ มันมี การกลัวการเริ่มต้นขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่ง นะ ค่อนข้างแบบใช้ความคิดมากเลยทีเดียว มาสักระยะหนึ่งแล้วนะจนไฮคินมาเทน้ำทิ้ง คือ เขารู้สึกว่ามัน คุณและเขาอ่ะก็คือ โอเคมันโอเคแล้วแหละกับการที่ ดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะนะคะแล้วก็ คิดว่าคนนี้แหละค่ะใช่นะคะที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปนะคะจะมีการชัดเจนจริงจังเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องในของการ บอกกันตรงๆตกลงความสัมพันธ์เป็นแฟนกันหรือ เป็นอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะแบบ มีการเปิดตัวมากขึ้นนะคะอาจจะพาไปเจอเพื่อนไปเจอพ่อแม่ แล้วมันจบ The Fool น่าจะ มีความชัดเจน The Fool กับ The World ก็คือเปิดอะ Open นะคะมันจะมีการเปิดเผยในความสัมพันธ์กันมากขึ้น นะคะ โอเคขอ Romance Angel ค่ะให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ โอเค forgiving and learning นะคะจริงนะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณและเขาเนี่ยก็คือ เหมือนเรียนรู้ในเรื่องการให้อภัยกัน จากอดีตนะคะ เรียนรู้ความเป็นไปซึ่งกันและกันนะคะ Keep an open mind นี่ไง Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation ค่ะขอโทษ ก็ ให้เปิดใจ ในการที่จะดำเนินความสัมพันธ์นี้ กำจัดความกลัวกังวลนะคะ ก็เป็นไปได้นะว่าคู่ที่คุณดิวอยู่ก็คือโซเมทของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในเรื่องของ ฐานะก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมอะนะ หรือตัวคุณลองสลับเอามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ แต่ว่า ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะคะก็คือ คุณก็มีประสบการณ์ ในด้านความรักหรือการใช้ชีวิตมาไม่น้อยไปกว่าเขานะจากน้ำไพ่ที่ขึ้นเนี่ยนะคะแต่เพียงแต่ว่า สิ่งที่เจอนะคะ สิ่งที่เจอบุคคลหรือช่วงเวลามันอาจจะมีความแตกต่างกัน การคุยนะคะ การคุยการวางตัวบางอย่าง หรือแม้กระทั่งอายุเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะใน soulmate ของคุณ แต่มันไม่ใช่ประเด็นปัญหาอะไรนะ คุณสามารถเปิดใจที่จะ เรียนรู้แล้วก็ พัฒนากันมากขึ้นนะคะ โอ้ finance and careers บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนรู้จักหรือเจอจากการทำงาน หรือเขาเข้ามา support ช่วยเหลือเลยเรื่องงานของเราก็ได้ ให้คำปรึกษากับเราได้ เช่นกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ว่าลัคนาราศีเนาะ ลัคนาราศีที่มีผลกับ คุณนะคะ Libra ค่ะ คนคนนี้อาจเป็นราศีตุล Scorpio ราศีพิจิก และ Sagittarius ราศีธนูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อความสัมพันธ์คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอดูในที่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงที่ผ่านมาพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ Nine of Wands The World Two of Wands Nine Pentacles The Fool คนมีคู่ชาวราศีสิงห์มารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันคนละที่ปะคะ บางคนเป็นจี้ชาวต่างชาติก็ได้นะ อาจจะเป็นเอเชียแต่ว่าต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันเกิดระยะทางในความสัมพันธ์นี้ นะคะ อยากจะมาหากันมากๆเลยอะแต่ว่า น่าจะ ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่าหนึ่งด้วย อ้างอิงก็ตามสถานการณ์โควิดด้วยเช่นกัน น่าจะเดินทางมาหากันลำบาก นะคะ คือมันเป็นช่วงเวลาที่อิสระกันทั้งคู่มากๆ แต่แบบเห็นไหม ผู้หญิงเขามอง เขาไม่ได้มองขึ้นไปอะแต่เขามองลงไป มายรู้สึกว่าเขาโฟกัสไปที่ดอกไม้หรืออะไรสักอย่างที่อยู่ตรงหิน คือมีอิสระแต่ก็ไม่ได้มีความ เขาเรียกยังไง ไปสนอกสนใจคนอื่น เลยนะคะ ก็คือ ถ้าว่างจากงานสิ่งที่เขาทำก็คือเขานึกถึงคุณ หรือคุณเองก็นึกถึงเขา คือคิดถึงกันเสมอนะคะ ขอดูลัคนาไม่ใช่ลัคนามืออีกแล้ว <laughs> โอเค ขอดูช่วงเดือนพฤษภาค่ะ เพิ่นว่าไม่อาศัยทำคลิปช่วงเช้าหลังตื่นด้วยสักพักนะคะ เพราะว่า บางทีทำงานประจำเสร็จมาช่วงคืนมาไม่มีแรงทำคลิปต่อก็จะมาทำช่วงเช้านะคะ ก็แบบอาจจะงวงเงียมีอารมณ์แบบงวงเงียนิดหน่อยนะคะ ขอดูเดือนพฤษภาค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อ โอ้ Two of Cups ค่ะ Nine Pentacle หกดาบนะคะ เดือนพฤษภาคมหมายว่าคุณน่าจะได้เจอกัน ก่อนหน้าคุณน่าจะมี plan นะ คุณน่าจะมี plan มีนัดกันมาเจอกันแหละ แต่ว่ารอเวลาที่จะได้เจอกันนะคะ บางคนเนี่ยก็คือเมื่อถึงเวลาน่าจะได้นัดเจอกันเดือนนี้อะไรก็เป็นได้นะคะ ได้มามีเวลาไปท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะ มีเวลาร่วมกันเนี่ยเห็นไหมปาร์ตี้ มีเวลาใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ ในเดือนพฤษภา เนาะ มี passion นะคะ เป็นไปได้ดีนะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์อะนะคะ ขอดูค่ะRomance Angel อ่ะ Religion Factor มานะคะ Your love life influenced by your religious upbringing and spiritual path นะคะ ก็คือคู่ของคุณเนี่ย เห็นไหมมันมีความแตกต่างกันอยู่ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนานะคะ ต่างที่ต่างถิ่น ต่างแดนไกลนะคะ เป็นได้นะ Finance and Career ค่ะณช่วงปัจจุบันเนี่ยเป็นไปได้ว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็คือต่างจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการงานค่ะ อาชีพการงาน มันมีผลปัจจัยที่ มีผลปัจจัยเกี่ยวเนื่องในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะต้อง เนี่ยอย่างที่บอกมีเหตุจำเป็นจะต้องทำงานกันคนละที่อยู่กันคนละที่นะคะ ความรับผิดชอบอะไรในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ อีกใบ past life relationship ค่ะ you have known each other before นะ ก็เป็นไปได้ค่ะว่า ถ้าคุณมีความผูกพันกับคนคนนี้มากๆ รู้จักคบกันเป็นคู่เนี่ยมานานกันแล้วนะคะ ก็เป็นคนในอดีตชาติล่ะค่ะนะคะ past life relationship หรืออาจจะบอกว่า จะมีการหวนกลับมาเจอกันในวันข้างหน้าได้อยู่ด้วยกันอีกแน่นอนนะคะ โอเค ขอดูลัคนาราศีค่ะ ลัคนาราศีของเขา leo นะคะ ราศีสิงห์ด้วยกัน เจมินายเมถุนนะคะ ก็มีอควาเรียสค่ะ ราศีกุมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจะไปต่อกันที่ราศีอื่นเลยนะคะ